We have execute authority.
กลับมากันต่อกับ mission ที่ 2 Hunter Killer
Just don't start the party without us.
อยู่กับ Call of Duty Modern Warfare เหมือนเดิม mission นี้อาจจะดูไม่ค่อยรู้เรื่องแม่งอยู่ในน้ำ ถึงเข้าไปในเรือแม่งก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง
Primary entry point is open.
แม่งมั่วไป หมดเลย
Stay tight. Easy to get separated down here.
เรารับบทเป็นใครวะ ลืมดู Delta Force อยู่มั้ง น่าใช่ ไม่รู้ใช่ Force อยู่ป่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ตรงนี้ก็ง่ายมาก ว่ายไปตามทาง แค่นั้นแหละ ให้หลบลูกระเบิดด้วย แค่นั้น
Think anyone got out? Nothing we can do for them now.
ใครวะเนี่ย
Maintain 295 degrees, 300 meters to link up. Metal 01, got you on the tracker. Roger, approaching rendezvous.
ชนไม่ได้ไหม
SEAL team should be up ahead. I see them. Sub's on the move.
ขยะเต็มเลย ไปทิ้งวะเนี่ย
Roger that. Lead the way.
ใส่ซากตึก เอ้ากูจะลง ไอ้เชี่ย จะขึ้นก็ไม่ให้กูขึ้น จะลงก็ไม่ให้กูลง อ่ะได้แล้ว
Watch your sonar.
ไปไหนกันหมดแล้ว
Laying mines.
แม่งรอเรานี่วะใช่เปล่าวะ
Eyes on your sonar.
แม่งเร็วกว่านี้ไม่ได้เหรอวะ รู้สึกจะมีลูกระเบิด
Right, right.
โอ้โหว่ายทะลุ เฮ้ยลงล่าง นี่ลูกระเบิด
Got another mine. Clear.
Follow
Power down, here we go. Target approaching. Oscar 2, 8
มี missile ใครวะ ใครยิงวะ เฮีย นี่เข้าไปในเรือนี่ แม่งดูใหญ่ยิบหายเลยพอเข้าไปแม่งเล็ก เล็กชิด รอเวลา นี่ นั่น อะไรกระพริบกระพริบ
Okay, go.
โดนใบพัด เคยโดนใบพัดปั่นแล้วดองเลย
Get in position. Planting.
หรือว่าไม่เป็นไร ดองเลย
Planting. Frost, plant the mine on the sub.
F ติดระเบิด มันไปหยิบมายังไงวะ
Mine's armed. Clear out.
Object complete Game save
Going explosive. Hit it.
ขึ้น
Overlord, this is Metal 01.
ในสุดก็ได้ขึ้น
Sub is surfacing. Commencing assault.
Roger 01, continue to primary objective.
ไม่ใช่เรือนี้ป่าวเอ้ยอีกเรือนึงไม่ใช่เรือนี้ผิด จำผิดนั่นที่เราเข้าไปเมื่อกี้ เมืองเมื่อกี้ที่ mission แรก โอซึนามิ เอ้ยถูกลำมาวะ ลำเมื่อกี้ป่าวะ ไม่รู้จำแม่งงง ดู เข้าไปแม่งก็เล็กก็ต้อย ใช่ลำเมื่อกี้ป่าวะโดนระเบิด โอเคเอาหน้ากากออก แซนแมนอีกแล้ว แฮะ เชี่ยลงกูจะลง แม่กูลงอีก ไหนวะ follow ฟันแม่ง ไว้ดิ เช้า กูรีบมาเนี่ย เฮ้ยหน้าหล่อนี่ใครไอ้เหี้ยเกรียน หัวร้อน ไม่ร้อนมาก ไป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  เปลี่ยนปืน บอก เดี๋ยวแซมแมนโหด ใช้ปืนนี้ก่อนเก็บเสียง แปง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  แปงแปง โอ้หลับ ไม่ใช่ใครยิงวะ โอเคน่าจะรับบทเป็นเดลต้าฟอร์สอยู่ โอ้ย แปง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  แปงแปง ไอ้เหี้ยนี่ไงกูเจอตัวการแล้วมึงเราต่อไปเถอะ แปง แปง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 กูให้ตายตั้งแต่วันนี้แหละ ฮะ คนอะไรกันวะ อ๋ออ๋อ เมื่อกี้มึงทุบกูกูฟันได้เหมือนกันวะ คิดว่ากูฟันไม่เป็นเหรอ ใครเล่นเฮีย แปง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  หลับกันหมด รู้สึกจะอยู่ทางนี้ ผิดทางนี่วะ ไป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 เอ้ยเอ้ยมึงโอ้โหเลเซอร์ โอ้ไม่ไหวไม่ไหว เอาแฟลชไปแดกก่อน เอ้ยโอ้โหมึงยังไม่โดนแฟลชอีกวะ รอแป๊บหนึ่งรอเลือด โอเคได้ละ เฮ้ย เฮ้ย อย่าลืมหัวแตกเลย เฮ้ยอ้าวยังไม่ตายเลยนึกว่าตายแล้วไอ้ยอยู่ไหนวะเฮ้ยใจเย็น เย็นเพื่อน เฮ้ย อยู่ไหนวะ เอามาขอวิ่งผ่านมันกันแต่ตาย โอ้โอ้แซมแมนแซมแมนโทษที ผิดทางแล้วเอาถูกด้วย ติดระเบิด ตอนแรกนึกว่าอะไร สโลว์แป้ง แป้งแป้ง แป้ง สุดท้ายแป้งหัวแตก เชี่ยปกติกูเยอะนานคราวนี้แม่งนัดเดียวตายนัดเดียวตาย เวอร์เฮีย ดูดิมึงจะทำได้ไหม พัง พัง พัง
Roger 01, copy Neptune.
พัง พังดิพัง
Grid coordinates follow.
พัง
Whiskey 0
มึงยังกดได้อีกเหรอ
6 2 8.
รอมัน อ่ะ มาละ อะไรวะกุญแจเอามาจากไหนวะ Turn ติด button and wait ทองสว่าง ไหนวะ อ่ะเจอละ สไลด์ อยากเป็นคนยิงมากกว่า ทำไมเป็นคนขับเรือวะ follow เช่นนี้ก็ไปมาไปมาใครวะ แซมแมนต่อวะแซมแมนอยู่ ลำนู้นวะ ทำไมแม่งไปไวยังวะหน้าลำนี้แหละ กันอิด โอ้กระเจ้า ตั้งแต่เล่นมาไม่เคยขับชนเลย แต่มีอยู่รอบหนึ่งชน รอบเดียว โอ้ สโลว์แปลกๆตอนแรกนึกว่ายิงคนแม่งกูตายเลย มันมีหลายคนยิงไม่ทัน กว่าจะรู้แม่งต้องยิงระเบิด เข้าซ่องโอ้สึนามิโอ้โอ้กระเด็น เนี่ยตอนนั้นชนตรงเนี้ย เข้าไปชน ตามมา ของจริงแม่งตายไปนานแล้วเนี่ยโอ้ยเฮีย แม่งแม่นจังวะ นึกว่าน้ำจะท่วม รอดแล้ว
Roger, Metal 01. Missile strikes confirmed on multiple Russian hard targets in your AO. All primary threats neutralized.
โอเค
Good work, team.
ก็ขอ จบ mission ที่2
That's one for the books.
Hunter Killer ใช่ป่าวะ เออ Hunter Killer แค่นี้ครับสวัสดีครับ